ไป เดินไปลูกไป นี่ฝึกเอาคนเลี้ยงกับคนจูงขี่นะครับ ขี่หลังม้าลัคกี้นะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ นั่นละ นั่นเหรอ ไปลูกไป ไปลัคกี้ไป มันต้องลองน้ำหนักหมดแล้ว เดี๋ยวก่อน ต้องลองน้ำหนักไอ้นบตัวเองอะ
มันแปลกๆ หลายๆ ตัว
เออ มันต้องได้รับน้ำหนักได้หมดกะ <coughs> นะ ฝึกเสร็จไปอีกขั้นตอนแล้วครับ มาตัวนี้ใกล้จะจบละ จบวันที่ 1 เมษา <coughs> ชื่อลัคกี้
มันบ่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย
นั่นละ เออ เอ๊ะกะ ครั้งแรกเราจะต้องเกร็งหน่อยนี่แหละ อย่าเผลอมันนะ ลัคกี้มัน เห็นเนาะ วันนี้ฝึกเพื่อจะได้ทำเองครับ โอเค เอาแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเนอะ